<laughs> อยากจะบอกว่าอันไหนคือ normal วะ ลูกบอลไหลซะด้วย โอ้ เอ้ยสะดุ้งจริง อุ้ยอันนี้ไปได้แล้วเหรอ แม่งเรียกกูซะด้วย แม่เคยโยนเนี่ย โยกให้ฉันละ แล้วไปเรื่อยๆแบบแต่ไปได้แล้ว บ้านแกก็ไม่ใช่พ่อก็ไม่ใช่ออกไป มึงไม่ใช่พ่อกู พ่อเรียกไปตั้งหลายรอบแล้วไม่ได้ยินเหรอ คือว่าโอ้ยเจ้า เอาพ่อมา เอาพ่อมา พ่อ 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 พ่อโอเคมันบอ พ่อครับ โอเคมันบอครับ ว้าวเพิ่งรู้เลยว่าพ่อไปทำตาเลเซอร์มาหรือพ่อไปเลเซอร์ตามาตาแม่งเรืองแสงเลยอะพ่อ